สวัสดีครับ แสงทองมีเดีย Channel จังหวัดเลยครับ วันนี้มาเยี่ยมชมบ่อกบ กบสายพันธุ์อะไรครับน้องมืดครับ
ก็ทั่วไปนี่แหละครับ
ทั่วไปเลยนะครับ
ที่เขาเลี้ยงกันนี่แหละครับ
ฟาร์มชื่อฟาร์ม
เป็นฟาร์มหนูครับฟาร์มหนูพุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงกบด้วยครับ
เลี้ยงกบด้วยนะครับ วันนี้คลิปที่2วันนี้ เยี่ยมชมนะครับ ตอนนี้เรามี บ่อเตรียมพิเศษนะครับ บ่อนี้เป็น ขนาดความกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ 2.5 เมตรคูณ 1.5 เมตรครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็มี2บ่อติดกัน2 หรือ 3 บ่อติดกันนะครับ
ใช่ครับ3ครับ
ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีบ่อที่1บ่อที่2ก็ตามเนื้อที่ที่เรามีอยู่เนาะน้องมืดเนาะ
ใช่ครับพื้นที่จำกัดครับ
พื้นที่จำกัดก็ทำในส่วนนี้
แต่ว่า ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้จะโตเร็วกว่า
ตัวเร็วกว่า
บ่อที่เขาเลี้ยงแบบทั่วไปอ่ะบ่อผ้าใบหรือบ่อปูนอะไรเงี้ย จะโตเร็วกว่า
เพราะอะไรครับน้องมืดครับ
มันเลี้ยงแบบธรรมชาติด้วยไง
อันนี้มันเป็นธรรมชาติได้ด้วย
ครับเป็นดินไง
แล้วก็พอเราให้อาหารนี่มันก็จะเจออาหารเร็วกว่า
ใช่ครับ
ครับ อันนี้อายุเท่าไหร่ครับน้องมืด
อันนี้
อายุของกบเนี่ย
ประมาณ20 วันครับจาก ที่ซื้อมาตัวละบาทอ่ะ
ตัวละบาท
ครับตัวไม่ถึง ตัวประมาณเท่าตะเกียบอ่ะ
เท่าตะเขียบเลยใช่ไหมตัวเล็กนิดเดียวอยู่ทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้ผ่านไปแล้ว20 วัน
ครับ
เราจะเลี้ยงอีกสักประมาณเท่าไหร่ถึงจะ
เพราะ
เก็บ
ปกติเลี้ยงประมาณ2 เดือนกว่าๆได้ขายเลย
2 เดือนกว่าๆแล้ว
ครับ
ประมาณ40ประมาณ70 วัน
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
ได้ขายเลยนะ ขนาดเท่ากันหมดเลยตอนแรกที่เอามาเลี้ยง
เราต้องคัดด้วยครับระหว่างตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ครับ
ไซส์ใหญ่แล้วก็เอาอีกบ่อหนึ่ง
ใช่ครับ
ไซส์เล็กหน่อยแล้วก็เอาอีกบ่อหนึ่ง
ใช่ เพราะมันจะกัดกัน
บ่อขนาดนี้เนี่ยเราใช้ จำนวนเท่าไหร่กี่ตัวครับ
1,000 ตัวได้ครับปล่อย1,000 ตัว
บ่อขนาดนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับ บ่อสองบ่อนี้ก็ประมาณ 2,000
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำเช้าเย็น
ตัว เช้าเย็นเลยเหรอ
ครับ
ต้องให้ ความสะอาดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับบ่อเลี้ยงกบ สายพันธุ์บ้านๆเลยครับ
ต้นทุนต่ำด้วย
ต้นทุนต่ำแล้วก็ให้อาหารยังไงครับ
ให้อาหารเป็นอาหารกบเล็กครับ
อาหารกบเล็ก
ครับก็ตามไซส์ตามขนาดครับ
ตามขนาด
ใช่ครับ
ครับ ก็มี ส่วนของ อาหารกบก็จะมีตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรพิเศษสำหรับการให้อาหารนี่มีอะไรพิเศษ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
อันนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็ว
ใช่ครับถ้าทำบ่อแบบนี้จะเร็ว เพราะจากเจ้าที่เคยเลี้ยงด้วยกันเขาใช้บ่อปูน
แล้ว
ใช้เวลา3 เดือนกว่าค่อยได้ขาย
แล้วของฟาร์มเรานี่จะเน้นเรื่องของ จำนวนวันที่เราเลี้ยงเนี่ยก็คือไม่ให้เกินเวลามากเราจับขายได้เลย
ใช่ครับเพราะว่า
เพื่อที่จะไม่ให้ เปลืองหัวอาหารต้นทุนอาหารจะสูงขึ้นครับ
ต้นทุนอาหารใช่ครับ แล้วก็ต้นทุนทำบ่อก็น้อย
น้อย
แค่100 กว่าบาทอะ
อันนั้น ครับอันนั้นเป็นอะไรครับเมื่อตรงนั้นนะบ่อตรงนั้นเป็นอะไร
อันนู้นเป็นปูนครับทับเป็นบ่อปูนครับ
เป็นปูน บ่อปูนแล้วมีระบายน้ำยังไงครับตัวนี้
ก็ ใช้วิทย์ออกเอาครับ
อ๋อใช่ไหมประมาณนี้เลยเนาะอันนี้อยู่ติดกับฟาร์มหนูเราเลยนะเมื่อเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปกติก็จะเลี้ยงอึ่งด้วยแต่ปีนี้งดก่อนครับ
อึ่งเราเป็นไงบ้างช่วงที่เราเลี้ยงเราเพาะเองไหม
เพาะเองครับ
เพาะเองเลยตลาดมันเป็นยังไงบ้างตลาดอึ่ง
ใช่ครับ ก็ดีผมส่วนมากจะขายแบบตัวลูกอึ่งไงตัวเล็กๆประมาณเท่านิ้วก้อยนะ
ขายสำหรับเอาไปเพาะพันธุ์ต่อขยายพันธุ์ต่อ
ใช่ครับใช่ครับ ตัวละ3 บาทถึง5 บาทแล้วแต่ขนาด ก็ผลิตไม่ทันเหมือนกันครับ
ไม่ทันเหมือนกันแต่ปีนี้มันเป็นอะไร
ใช่ ผม
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยมีเวลาครับ
เวลาน้อยลง
เพราะว่าจะ มานี่แหละกับหนูนี่แหละ ก็ยุ่งพวกกับหนูพวกกบพวกอะไรเนี่ย
ขอบคุณนะครับน้องมืดครับวันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มหนูพุกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ทั้งบ่อกบด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำตรงบ่อกบ นี่นะครับดู บ่อกบ2บ่อครับเป็นบ่อขนาดเล็กครับขนาดเล็กแล้วก็จำนวนความจุบ่อละประมาณ 1,000 ตัว นะครับ วันนี้มาเยี่ยมชม ขอบคุณน้องมืดมากนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปที่ ติดตามกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ